นะครับ ทีนี้เราก็มาดู มีดสองเล่มนี้นะครับ มีดสองเล่มเดี๋ยวผมจะลอง ใช้มีดสองเล่มนี้เราให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือคมซ้ายนะครับ ลองดูว่าองศามันจะเหมือนกันไหมนะครับ พอเริ่มแค่นี้ใช่ไหมครับ พอเริ่มแค่นี้นะครับ ความห่างกับไม้ ทำองศากับไม้ตอกแค่นี้นะครับ อันนี้คือคม อันนี้คือคมซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเราเล่าเหลาเนี่ย มันจะเสถียรมากนะครับ มันสามารถเหลาได้บางๆได้นะครับ นะครับ สามารถเหลาได้บางๆโดยที่ไม่ขาดนะครับ ในขณะที่ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้องศาแค่นี้เกาะแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น เล่มทางซ้าย โทษทีครับ สมมติเป็นเล่มทางขวา แต่เหลาด้วยมือซ้ายนะครับ มันก็จะไม่เกาะในองศาเดียวกันนะครับ แต่มันจะไปเกาะอีกองศาหนึ่งก็คือ พอเริ่มตั้งขึ้นนะครับ ตั้งขึ้นเยอะเลยครับ พอพอเริ่มตั้งขึ้นเยอะเนี่ยมันถึงจะเกาะนะครับ พอตั้งขึ้นเยอะปัญหาที่ตามมาก็คือ นี่ครับ พอตั้งขึ้นเยอะปุ๊บปัญหาที่ตามมาก็คือ มันจะทำให้ตอกขาดนะครับ ซึ่งมันเลย ใช้กับงานลักษณะอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ มันจะใช้ได้แค่เฉพาะงาน ฟันเป็นหลักนะครับ เฉพาะงานฟันเป็นหลักเห็นไหมครับว่ามันจะกระตุก พอกระตุกแล้วมันจะถ้าภาษา ถ้าภาษา เราต่อก็คือมันจะเสี้ยวนะครับ มันจะเสี้ยวก็คือมันมันขาดนั่นแหละนะครับ ก็คือมันขาดนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือองศามันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การ ในงานเหลาตอกงานเหลางานไม้ไผ่เนี่ยก็เลยจะต้อง แยกคมซ้ายขวาแบบโบราณนะครับ เพราะมันเลยทำงานให้ ทำให้งานเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ถ้าจะเราจะดูในส่วนของ พี วี ซี นะครับ กรณีที่การเช็คคมเนี่ย เราจะเช็คคมได้กับพวกพลาสติกนะครับ ว่ามันเกาะที่องศาไหนนะครับ ตัวนี้เกาะแล้วนะครับ ถ้าถ้าเกาะองศา ถ้ามันเกาะก็แสดงว่าคมมันลงถึงพื้นผิวงานแล้วนะครับ อันนี้คือเกาะแล้วนะครับ อันนี้คือเกาะแล้ว องศาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ องศาอยู่ประมาณนี้ก็คือ องศาอยู่ประมาณนี้ก็คือเกาะแล้วนะครับ องศาอยู่ประมาณนี้ก็คือเกาะแล้ว ในขณะที่ มีดด้านขวาแต่มาใช้ด้วยมือซ้ายนะครับ เกาะหรือยัง ยังไม่เกาะ เกาะหรือยัง ยังไม่เกาะ เกาะหรือยัง อันเริ่มเกาะ พอเริ่มเกาะองศาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เวลาเราทำงานง่ายนะครับทำงานง่ายขึ้น เวลาตัด เวลาตัดตัดไม้เนี่ย มันก็สามารถที่จะล้วงเข้าไปลึกได้แบบที่เราไม่ต้องถากนะครับ นี่คือข้อดีของมัน ข้อดีของการตัดไม้ลักษณะของลำต้นที่อยู่ชิดกันนะครับ ลำต้นที่อยู่ชิดกัน ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยจะสามารถเรื่องเรื่องจากว่าไอ้คมตัวเนี้ยมันสามารถฟันในลักษณะอย่างนี้ได้ แต่ตัวนี้มันเป็น เล่มนี้มันเป็นมีดขวาไงครับ มันเลยไม่เกาะ แต่ถ้าเป็นมีดซ้ายปุ๊บ นะครับถ้าเป็นมีดซ้ายปุ๊บมันจะเกาะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นมีดซ้ายปุ๊บมันจะเกาะเลยนะครับแค่นี้ก็เกาะละนะครับ ทีนี้ประโยชน์ของมันก็คือ เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ย งานหัตถกรรมใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมครับธรรมชาติของไม้ไผ่เล่มที่เกิดก่อนจะอยู่ด้านในเล่มที่แตกหน่อใหม่จะอยู่ด้านนอก เวลาที่จะฟันเมื่อก่อนนี้ไม่ต้องถามถึงเลื่อยครับเลื่อยยังไม่มีนะครับเลื่อยเล็กๆยังไม่มีก็ต้องใช้มีดนี่แหละครับเพื่อที่จะสอดเข้าไปลึกๆเพื่อที่จะฟันไม้ไผ่เล่มที่สวยๆเล่มที่แก่ๆข้างในออกมา วิธีวิธีทำก็คือ สอดเข้าไปนะครับ วิธีทำก็คือสอดมีดเข้าไป สอดมีดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ วิธีทำก็คือสอดมีดเข้าไปหาตำแหน่งที่มันสามารถสอดมีดได้ครับ ก็คือสอดมีดเข้าไปสมมุติว่า ไม้ไผ่สองเล่มห่างกันช่องแค่นี้นะครับ ไม้ไผ่สองเล่มห่างกันช่องแค่นี้ สมมติว่าผมจะตัดไม้ไผ่เล่มนี้ ถ้าเป็นคมถ้าเป็นคม ถ้าเป็นคมอย่างเมื่อกี้นะครับองศาแค่นี้ไม่พอในการตัดแต่อันนี้มันจะสามารถตัดได้เห็นไหมครับมันสามารถตัดได้ในช่องแคบๆแต่ถ้าเป็น ตัวนี้สามารถตัดได้เดี๋ยวผมลองเอาเข้าแคบมาอีก สมมติช่องแค่นี้นะครับ ยังสามารถตัดได้อยู่นะครับยังสามารถตัดไม้ไผ่เล่มนี้ได้อยู่สมมติตัวนี้เป็นไม้ไผ่นะครับ ถ้าสมมุติเป็นมีดด้าน ขวานะครับเป็นมีดด้านขวาหรือมีดคมแบบฝรั่งนะครับพูดง่ายๆคือคมแบบฝรั่ง มันจะ เห็นไหมครับว่า ในองศาแค่นี้มันไม่สามารถที่จะตัดไม้เล่มนี้ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามัน มันไม่สามารถที่จะตัดไม้เล่มนี้ได้นะครับเห็นไหมพอพอกว้างพอ พองัดกว้างขึ้นถึงจะเริ่มถึงจะเริ่มเกาะเห็นไหมครับ ถ้าองศาของเขาก็คือต้องการให้กว้างกว่านี้อีก พอกว้างกว่านี้ปุ๊บปุ๊บครับเขาถึงจะเกาะและทีนี้ เขากว้างกว่านี้เขาสามารถ เกาะได้จริงแต่ว่าถามว่าเราจะเอาพื้นที่ตรงไหนเป็นแรงเบี่ยง นะครับ เอาพื้นที่ตรงไหนเป็นแรงเบี่ยงเพื่อที่จะตัดไม้เล่มนี้มันก็ไม่มีนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับเล่มนี้นะครับ เพราะพื้นที่เล่มนี้มันสามารถที่จะ เล่มนี้มันสามารถที่จะ ตัดได้ในพื้นที่แคบเห็นไหมครับ นะครับก็คือใช้ด้านบนเป็นแรงเบี่ยงครับใช้ด้านบนเป็นแรงเบี่ยงเสร็จแล้วก็สามารถตัด ครับนี่คือข้อดีนะครับนี่คือข้อดีของมีดที่แยกคมซ้ายขวา นะครับนี่คือข้อดีแล้วทุกวันนี้ ก็มีใช้ไม่เยอะแล้วนะครับมีใช้ไม่เยอะเพราะว่าเนื่องจากว่างานหัตถกรรมเนี่ยมันถูกแทนที่ด้วยพลาสติกนะครับและทีนี้คมลักษณะของคมอย่างเงี้ย ก็เริ่มใกล้ใกล้ที่จะสาบสูญแล้วนะครับผมเลย อยากจะอนุรักษ์นะครับไอ้ตัวภูมิปัญญาตัวนี้ไว้นะครับ ก็เลยเอามานำเสนอจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับจริงๆแล้วมันเป็นสิ่ง ที่มีอยู่เดิมแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครคุยเรื่องนี้นะครับผมก็เลยเอามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ลอง ศึกษานะครับลองศึกษาลองพิจารณาหรือว่า บางท่านอาจจะถ้าอยากจะลองใช้นะครับก็ เปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนคมมีดของเรา แต่มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยนะครับข้อด้อยก็คือถ้าสมมุติว่าเป็น เราเป็นมีดที่เกรดสูงๆซื้อมาในราคาแพงๆแล้วก็เป็นมีดสวยงามด้วยครับพอเรามาเปลี่ยนแก้มตัวนี้ปุ๊บครับมันจะทำมีดแก้มแก้มไม่สวยนะครับพูดง่ายๆคือ ธรรมชาติของมีดสวยงามเนี่ยเขาจะโชว์สันโชว์เหลี่ยมนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมาทำตัวนี้ปุ๊บมันจะไม่มีเหลี่ยมไม่มีสันนะครับเพราะว่าคมตัวนี้มันไม่มีเหลี่ยมมีสันโดยธรรมชาติของมีดตัวนี้ถ้าเวลาเรา ถ้าเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆมีดจะบางลงเรื่อยๆครับ มีดจะบางลงเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าเรายังมีข้อข้องใจว่า แก้มีดหนาไหมแก้มีดบางไหมนะครับ แก้มีดหนามันจะเกาะไหมแก้มีดบางมันจะเกาะไหมนะครับ อย่างกรณีที่ผมยังสาธิตการคล้ายๆการตัดไม้ไผ่เมื่อกี้นะครับเราก็มาดูเล่มนี้ มาดูเล่มนี้ ตัวนี้สันหนาอยู่ที่ประมาณ เซนเซนสี่มิลครับ เซนสี่มิลความกว้างของใบไม่ถึงสองนิ้วนะครับความกว้างของใบไม่ถึงสองนิ้วแล้วผมจะมาลองวิธีเมื่อกี้ดูว่ามันจะเกาะหรือเปล่า ตัวนี้ก็เป็นมีดคมซ้ายเหมือนกันครับ แล้วก็มาดูว่าถ้าเรามีความสงสัยว่าที่มันเกาะดีแก้มีดบางหรือเปล่านะครับแก้มีดบางไปไหมมันถึงเกาะดีถ้าแก้มีดหนามันจะเกาะไหมนะครับ นี่คือคำตอบครับ นี่คือคำตอบ รูตรงนี้ ถ้าสมมุติเราดูสังเกตจากนิ้วมือนะครับกับมีดเนี่ยมันมันกว้างไม่เยอะนะครับ เราดูว่ามันเกาะหรือเปล่านะครับ เราดูว่ามันเกาะหรือเปล่า นี่คือ นี่คือคุณสมบัติของมีดที่แยกซ้ายขวานะครับผมถึงเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่า ในเบื้องต้นเราไม่ให้ความสำคัญกับแก้มเพราะอะไรเราเราไปให้ความสำคัญกับหน้าคมนะครับทำยังไงก็ได้ให้หน้าคมมันเกาะก่อนนะครับเกาะพื้นผิวก่อนแล้วเรื่องของการตัดน่ะ การตัดเฉือนการตัดผ่านน่ะมันถึงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับข้อแรกก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกาะได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น การที่มันจะเกาะได้ในองศาที่สูงๆเนี่ยก็คือเราจะต้องแยกจำเป็นที่เราจะต้องแยกซ้ายขวานะครับไม่ว่าจะเป็นงานตัดงานถากนะครับงานตัดก็จะได้ประโยชน์ก็คือมันสามารถถากง่ายโดยที่ขวานน่ะไม่โดดนะครับโดยที่มีดที่ขวานไม่โดดก็คือฟันเมื่อไหร่ก็จิกเมื่อนั้นนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของมันฟันเมื่อไหร่จิกเมื่อนั้นเสร็จแล้วหลังจากการฟันการจิกแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของการระเบิด การระเบิดไม้นั่นเองนะครับซึ่งซึ่งอยู่ในส่วนของรายละเอียดของคมนะครับ อันนี้อย่างหนาครับ เรื่องของเรื่องก็คือที่ผมสร้างเล่มนี้ขึ้นมา ก็แค่ผมอยากทราบว่าถ้าสมมุติว่ามันหนาๆเนี่ยการจิกไม้อะมันจะยังคงเป็นไปได้สมบูรณ์ไหมในลักษณะของคมลักษณะอย่างนี้นะครับ อาจจะมีไม่เห็นไม่ค่อยเยอะครับเดี๋ยวนี้มีเพราะว่าคนไม่ค่อยใช้กันแล้วนะครับแต่ว่าอยากนำเสนอว่ามันยังมีอยู่ และมันยังเป็นของที่ค่อนข้างจะดีใช้ง่ายนะครับแต่การรับในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะรับยากหน่อยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เราสร้างหินขึ้นมาลักษณะตามสรีระของมันนะครับ ถ้าหินที่ลับคมธรรมชาตินะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ หินลับคมแบบโบราณนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแอ่ง โดยการลับเนี่ยมันจะลับตามยาวนะครับ ลับตามยาวก็คือลับไปอย่างนี้นะครับ จะไม่ลับขวางอย่างนี้นะครับ ถ้าลับขวางอย่างนี้จะเป็นการลักษณะการลับอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะการลับตามยาวเพื่อที่จะสร้างระนาบ ลักษณะของคมแบบนี้เราเน้นให้สร้างระนาบนะครับ เพราะจะใช้ระนาบในการเกาะผิวนะครับ เพราะว่ายิ่งพื้นยิ่งคมมีระนาบดีเท่าไหร่ครับ การยึดเกาะพื้นผิวเวลาในจังหวะแรกที่มีดปะทะกับชิ้นงานนะครับ มันก็เป็นไปได้สูงนะครับ เป็นไปได้สูง จะสังเกตง่ายๆว่าถ้าเวลาสมมุติว่ามีดเราโดนตะปูครับ เราจะส่งผลทันทีเลยครับว่าการฟันเราเปลี่ยนนะครับ สมมติเราโดนแค่ประมาณตะปูเล่มเล็กๆครับ แล้วแล้วคมมีดมีรอยบิ่นนะครับ พอคมมีดเป็นรอยบิ่นปุ๊บทำให้ระนาบของมีดเสียไป พอเสียไปปุ๊บเวลาจังหวะที่มีดจิกกับพื้นผิวงานครั้งแรกครับ ในส่วนที่ไม่โดนตัดนะครับ ตัวนั้นอ่ะมันจะส่งผลส่งแรงสะท้านส่งแรงตีกลับมาหามาหามือเรานะครับ ส่งตีกลับมาหามือเราทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ข้อข้อด้อยอีกข้อหนึ่งของมีดคมนี้ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบความหนาเท่ากัน ก็คือแก้มอย่างสมมติเปรียบเทียบกับใบคัตเตอร์ใช่ไหมครับใบคัตเตอร์สองใบเนี่ยมีความหนาเท่ากัน แล้วก็ใบหนึ่งสร้างคมแบบโบราณใบใบหนึ่งคมจากโรงงาน ถ้าสมมติของลักษณะการฟันลงไปตรงๆนะครับ คมแบบโบราณเนี่ย ความแข็งแรงมันจะด้อยกว่า จะด้อยกว่าตัวนี้ เพราะอะไร เพราะว่า พอเราสร้างคมแบบโบราณปุ๊บใช่ไหมครับ อย่างสมมติว่าตัวนี้ อย่างสมมติว่าตัวนี้สร้างที่รับทำหน้าหินที่สิบห้าองศาใช่ไหมสองสองข้างบวกกันก็เป็นสามสิบองศาใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันต่ำกว่า พอมันต่ำกว่าหน้าคมมันก็บางกว่านะครับ พอหน้าคมบางกว่าแน่นอนว่าความแข็งแรงมันก็ต้องด้อยลงนะครับ แต่มันไม่ใช่หมายถึงว่าด้อยลงจนชนิดที่ว่าแบบฟันไม้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้สามารถฟันไม้ได้ปกตินะครับ และทีนี้เรามาได้ประโยชน์จากคมนี้คือตรงไหนนะครับ พอหน้าคมเราบางกว่าใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มแก้มให้หนาขึ้นนะครับ เพิ่มแก้มให้หนาขึ้น เพราะหน้าคมเราบาง พอหน้าคมเราบาง แน่นอนว่าเวลาเราฟันเราจิกได้แน่ๆ จิกได้แล้วชัวร์ชัวร์ว่าจิกได้แล้ว พอจิกได้แล้วปุ๊บ ไอตัวหลังจากหน้าคมอะครับ มันก็เป็นเรื่องรอง พอเรื่องรองปุ๊บ เราจะทำให้หนาเท่าไหร่ก็ได้นะครับตราบใดที่เราไม่ฟันอัดนะครับ แรงปัดแรงสะท้านมันก็ยังไม่เยอะนะครับตราบใดที่เราไม่ตัดตราบใดที่เรายังฟันเฉียง เพราะว่าโดยสรีระของคมเนี่ย มันออกแบบมาสำหรับการตัดเฉือนแบบเฉียงเฉียงได้นะครับ การตัดไม้เนี่ยยิ่งเราตัดเฉียงเท่าไหร่แรงต้านก็ยิ่งน้อยลงนะครับ พอแรงต้านน้อยลงปุ๊บมันก็ทำให้การตัด smooth ขึ้นทำให้การตัดง่ายขึ้น ใช้แรงน้อยขึ้นนะครับ เสร็จแล้วการตัดก็จะทำได้ราบเรียบกว่านะครับ จะสังเกตดูเวลาคนเฒ่าคนแก่เขาตัดไม้ จะเป็นลักษณะของการตัดแบบขี้เกียจนะครับ ตัดแบบค่อยๆตัดไปขาดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายใช่ไหมครับ แต่ซึ่งมันจะแตกต่างกับเวลาถ้าเวลาเราดูเขาแข่งมีด cutting ใช่ไหมครับจะแบบโหมกระหน่ำแบบชนิดที่ว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องทำเวลาด้วยนะครับ ด้วยเหตุผลว่าต้องทำเวลาด้วย เพราะมันเป็นการแข่งขันนะครับ และทีนี้ พอต้องทำเวลาด้วยเสร็จแล้ว พอมีด คมมีดที่มันไม่อำนวยครับ มันก็จะเกิดปัญหาอาจมีติดขัดมีเน่ามีนี่นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นลักษณะของการตัด การใช้งานคมสองแบบเนี่ย เป็นไปในคนละทิศทางนะครับ อย่างไงก็ถ้าสมมติว่ามีมีดอยู่ในมือก็ลองลอง ใช้ถ้ามีถูกๆก็ถ้ามีอย่างถ้าไม่เจอมีดตลาดมีดอะไรที่มันถูกๆถ้าสมมติว่าหลายๆท่านอยากทดสอบก็ลองเอามาเปลี่ยนดูนะครับลองเอามาเปลี่ยนผมลองเอามาทดสอบดูเผื่อว่า ท่านจะ ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับได้ความรู้ใหม่ๆได้การใช้งานแบบ ที่เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับเป็นอีกแนวหนึ่งที่แตกต่างจากทั่วไปนะครับแตกต่างจากทั่วไปจากเราเคยใช้งาน มีดทั่วไปมาแล้วมันเป็นลักษณะอารมณ์อย่างนี้ feel อย่างนี้ก็ลอง ลองมาสับเปลี่ยนลองมาใช้ใช้วิธีใหม่ดูนะครับก็มันก็จะเข้าใจมันก็จะทำให้เราเข้าใจคนเฒ่าคนแก่มากขึ้นว่า ทำไม เขาถึงเลือกใช้ลักษณะอย่างนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ลักษณะของอนุรักษ์นิยมนะครับเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ พอเห็นความแตกต่างชัดเจนปุ๊บเราจะรู้ได้เลยว่า พอเราใช้ปุ๊บเราพอเราใช้มีดคมสมัยใหม่กับงานตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราจะรู้ได้ทันทีว่าเราจะมี คำตอบขึ้นในใจเลยว่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้จะต้องเป็นลักษณะนี้เป็นลักษณะนี้อาจจะต้องมีการพัฒนาเป็นลักษณะนี้นะครับก็ ลองลองใช้ดูนะครับเผื่อว่าจะมีลักษณะของการคิดค้นอะไรใหม่ๆต่อยอดหรือนำอัน ของเก่าๆไปต่อยอดนะครับไปต่อยอดเพื่อพัฒนา ให้มันใช้งานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ แบบคนที่มีความเชี่ยวชาญอะไรเพียงแค่มานำเสนอสิ่งที่มันมีอยู่สิ่งที่เคยใช้มาแค่นั้นเองนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ